นี่ action ดีมากเลยนะครับกบยางตัวนี้ มาดูกันนะครับมาดูกันนะครับวันนี้นะครับจัดกบยางมาสองตัวนะครับก็นี่เลยนะเป็นกบยางนะครับเสร็จโจรนะครับของไต่แสนอ่างประแสนะครับจัดมาสองสีนะครับสีเขียวสียอดฮิตนะครับก็เป็นกบยางอีกตัวหนึ่งนะครับที่มีหน้าตานะครับและรูปทรงนะครับแปลกประหลาดแหวกแนวนะครับไม่เหมือนใครนะครับกบยางตัวนี้สองใบสปรินนะครับรูปลักษณ์นะครับกันสวะนะครับดีนะครับตาไม่เหมือนใครนะครับดูนะครับปิดข้างหนึ่งนะครับนี่เลยนะสุดยอดมากนะครับกบยางตัวนี้ก็ขนาดนะครับ สามจุดห้า เซนนะครับน้ำหนักหกกรัมเท่านั้นนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาดู action กันนะครับว่า action จะเป็นยังไงนะครับราคานะครับน้องๆหนูๆนะครับจับต้องได้นะครับกบยางเสร็จโจรนะนี่เลยนะครับแพ็กเกจเป็นแบบนี้นะครับต้องตาต้องใจนะครับสีเขียวและสีดำนะครับจัดมาสองสีนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะใช้กับรอกนะครับซีเซอร์นะครับ Cat เอ็กซ์ ทู นะรอกตัวใหม่เหมือนกันนะครับสายก็สายของซีเซอร์เหมือนกันครับคันก็กบกับคันอาชิโนเวทแปดสิบเจ็ดนะครับมาดูกันนะว่าจะตีพุ่งตีไกลไหมนะครับขนาด สามจุดห้า เซนน้ำหนักหกกรัมนะครับกบยางเสร็จโจรนะครับออกแบบดีไซน์นะครับแบบมาดีมากนะครับหน้าตาไม่เหมือนใครนะครับกบยางตัวนี้เป็นเอกลักษณ์มากเลยนะครับดูกันนะสายหน้านะครับสามสิบปอนด์นะครับหกกรัมนะครับพอดีตีนะครับหนักไม่หนักไม่เบาเกินไปนะครับเหมาะกับการล่าปลาช่อนนะครับมาดูกันเดี๋ยวจะปรับหน่วงไว้ที่เบอร์สิบสองนะครับมาดู action กันนะครับ โอ้โอ้ตกน้ำนิ่มมากเลยนะครับกบยางตัวนี้ ตกน้ำนิ่งนะครับ กอมานะครับ action ออกนะครับ action เนียนนะครับนิ่มนะครับอืมปลาไม่มีระแวงไม่มีตกใจแน่ครับแบบนี้ spin สองใบนะ เรียกปลาได้ดีมากเลยนะมาดูกันนะครับว่าจะตีขึ้นกอหญ้ามันจะเกาะไหมนะครับ กันสวัสดีไหมเรามาดูกันนะครับกบยางตัวนี้ ตีขึ้นไม้ลุกนะครับสบายสบายนะครับ สีเขียวสียอดฮิตนะครับ ไหมตีขึ้น กอหญ้านะเมื่อกี้ มาดูกัน โอ้ action เรียกปลาดีนะครับได้ยินเสียงถึงนี่เลยนะครับ เหยื่อไม่ต้านน้ำนะเหยื่อนิ่มมากนะครับ ก็มาเบาสบายนะครับ แบบนี้ปลาไม่ระแวงแน่นอนนะครับ ดูกันนะ action เดี๋ยวจะแปะตะกร้าไว้ให้นะครับเหยื่อตัวนี้ราคาจับต้องได้นะครับ ทรงไม่เหมือนใครนะกบยางเสร็จโจรนะครับรูปทรงไม่เหมือนใครนะ แหวกแปลก แหวกแนวนะ เห็นไหม ไม่ได้สะบัดแรงนะครับตีเบาๆนะตีออกนะครับ นี่ action ดีมากเลยนะครับกบยางตัวนี้ ก็เดี๋ยวจะแปะตะกร้าไว้ให้นะครับ กบยางเสร็จโจรนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามผมไว้นะครับ ไว้เรามา ดูผลงานกบยางเสร็จโจรกันนะครับในโอกาสหน้านะครับผมสวัสดีครับ